สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องสำรวจโคกทุกทุกท่านครับ บ่ได้พ้อกันดนเลยครับพี่น้องครับ เออไปไสมาไสก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปครับช่วงนี้มัน ช่วงหั้นก็ไปต่อแตะนกครับ นกก็อาจจะเป็นสัตว์สงวนเนาะครับเนาะ บ่อาจจะเอาลงสื่อได้เนาะครับ ก็เลยบ่ได้ถ่ายถ่ายอยู่ครับแต่บ่ได้เอาลงดอกบ่กล้าเอาลง ครับผมมื้อนี้สิพาพี่น้องไป หาสิทธิ์ประสูติครับผมเพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกมาแห้งครับเบิ่งน้ำเต็มสระเลยครับพี่น้องครับ ฝนตกแห้งครับ นี่ครับผมมีงัวตัวหนึ่งก็ เพิ่งซื้อมาครับ หกสิบเค เนาะครับเนาะ ปล่อยแบบนี้ครับงัวเดี๋ยวปลาเท่านั้นครับแนวเขามัก นี่ครับอุปกรณ์เขาก็ที่มี แนวตักเหยื่อนะครับเนาะ แนวตักหาปลาซิวหน่อยครับ แล้วก็พวกปอม เป็นเบ็ดนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเหยื่อปลอมไปน้ำอยู่ครับผม กันพลาดนะครับเนาะ นี่ก็ไปกับหัวหน้าครับนะหัวหน้าเพิ่นมาแล้วครับผม เพิ่นไปนะครับ เอาพี่น้อง ไปเจอกันอยู่หมายเลยครับผม ว่าเป็นแนวไหนเนาะครับหมายน้ำไหลเด้อครับเด้อ ไปพายเบิ่งว่าสิมีโตบ่ครับ ไป
มันนี่เราจะทิมลงอยี่นี่ทิมลงอยี่นี่นี่ยังนี่
เบิ่งที่นะครับมาหอดแล้วครับผมหมายหัวหน้า <laughs> ทีมลงคือเอาแล้วครับพี่น้องครับ
นี่นะเนี่ยนี่นะ
นี่ครับเพิ่นว่าจะมาหอดครับนี่
เขาเขาเขาต้องมาหอดว่าหันเขาต้องจอดรถนี่ละ
เห็นล่ะยืม เออ โอ้มาเพิ่นเอาเมื่อได้ครับสองโล ยืมเนี่ยยืมเนี่ย
เนี่ย บอกเลยจะเอารถนี่ หลายแล้วนี่
เอาไม่ใส่ปลาซิว
ที่จอดมันปลาเขา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอาเอาลงให้เพิ่นเบิ่งแกบาทกันนะ จักดอกกันนะ เฮ้ยน้ำไหลครับพี่น้อง ไม้กับไกลบ้านนะครับ นี่ครับถิ่มลงนะครับ นั่นดิมันซ้ออยู่นั่น
โอ้ย
เรียบร้อยอ้าวหลุดครับ <laughs> มาเดี๋ยวผมผมครับผมเดี๋ยว นี่ครับผมโตหันนี่ <laughs> ได้อีกแล้วครับโอ้ย บ่ไหวแล้วครับพี่น้องครับ เขาต้องจัดแล้วล่ะ
จัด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 เร็ว
ว่าได้ทีมลงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแนวใส่ก่อน พูดอ่ะพี่น้องมึงที่นะครับ เบิ่งนี่
น้ำตัวหนังปากท่อรถนะบ่ต้องดึง เอาอยู่นานขนาดนั้นปากท่อ ดึงไปซื้อดอก ดึงเห็นเก็บ โอ้ยพี่น้อง
โอ้โห ของหัวหน้าเพิ่นครับโคตรตัวทีม กินดีแท้วะ
อยากเป็นเงียมัน บ่ทันแล้วนะ เอา
เรียบร้อยครับพี่น้องหนึ่ง
เร็วครับมาหาเงี้ยเร็วครับเร็ว หาอัน
หนึ่งครับผม
ใส่เร็วพูดนะพูดพูด พี่น้องเอ้ย
ถ้ามันขึ้นครับพี่น้องครับ
บ่ดึงไปหรอกเว้ยว่ะ มันยานหรอกเว้ยมันยานพอเลยมาหัน
อ้าวหนึ่งครับหนึ่ง
เอ้ารุดล่ะ มันเนี่ยล่ะ แล่นล่องดีแล้วนี่ปากท่อนี่กับเป็นไปน้ำวนนี่ใกล้กันตัวนี้ท่อ เอ้า มาเล่นป้อมกันแม่น่ะเนาะ เดี๋ยวโอ้ย โอ้ย <laughs> ที่ละหยอกมันมัน
มันกัดปอมบ่
อืม
เอาป๊อปเปอร์ให้มันเอา
ลงไปโตเลยเว้ย ยามเด็กหน่อยเนาะ
โอ้ หัวหน้ามัน <laughs> ชิดไกล
มันกินแบบบ่รู้ตัว ไอ้ไอ้ท่อเท่านั้นไม่ที่ก็ที่ท่อเมาที่ละ นี่มาว่างที่ท่อนี่ แล้วเอาท่ออันสั้นๆไปเบิ่งท่อว่ากินไม่เอา เข้านี่
เดี๋ยวไปทออีกนะครับบัน แทนที่หัวหน้าเพิ่นก่อน
นี่เนี่ยท่อใหญ่แห้งไปจะเอามาเสียเสียเนี่ยท่อใหญ่
บ่ เออไปลองเบิ่ง ให้สิกินดีเลย น้ำมันแห้งดิ
เนียนเพราะมันกินได้อยู่นี่เด้
เรียบร้อยครับพี่น้อง เรียบร้อย
เร็วเร็วคุณทำเวลา จะไปรอน้ำอีก
โอ้ยว่ามันมันบ่ไหลว่ามันฝนตกมาซ้ำหนึ่งนี่เด้
อุ้ยเขามาเขา
เบิ่งมาตื่นยามมื้อเช้ามาบ่โอ้ว่ะ
เขามาเห็นน้ำมาโตไหลแห้งบ้านเขาละอันนั้นบ้าน เขาจับเอาเบ็ด
เออ
ไปเลาะน้ำเสียเสียบ้านโอ้ยเลาะโดนใครเด้อ
เบิ่ง
น้ำมันมาไหมเนาะ
เออ
มันมันรวยมันท้อบ้าน โอ้โหตัวนี้จนเอาเนี่ยจริง
โอ้ย บ่อยู่พี่น้องปาดที่โดนนี่ล่ะหม่องมันใน
กินอยู่หันกินอยู่กับกับอยู่อันพอที่เขาเที่ยวอร่อย ตอนนี้เงียบเงียบมันตอนเงียบไปหรอ เอาเบิดเลยทำไมเขา
สิเบิดแล้ว
ตัวน้อยเงี้ยน้อย
อืม
เดี๋ยวเขาของเขากัน เบ็ดต้นแต้มเขากัน ว่าทำมันอ่อนเขากันกับเบิ้งครับ เดี๋ยวไอ้กินกินเลยแล้วมันหัวอันนั้น
นี่ครับได้เหยื่อมาใหม่แล้วครับพี่น้อง พูดนะ
ไปรถเขาอยู่นี่ละนี่เดี๋ยวทีแล้วก็กินเนาะนั่น
เรียบร้อยครับพี่น้องครับ ตัวเล็กครับตัวเล็ก
ใส่ใส่สวยใส่
ใส่สวยใส่สวย สามครับ
ใส่พี่น้อง
เรียบร้อยหัวหน้า <laughs> หัวหน้าดึงบ่ขึ้นครับ ตัวใหญ่ก็มีเด้พี่น้องแต่ว่าตัวน้อยมันมากวมเบิดครับ พูดนะเบิ่งที่ละมัน
เร็วเข้าเข้า
เวลาทองครับเบิ่งหัวตะดึกหัวตะดึก
เราคนเสียน
อืม ก็ดึกครับพี่น้องครับ
เวลาทองเวลาทอง ตัวขึ้นข้าวเย็นนี่ เดี๋ยวเจ้ามันให้พักเปิดโมเดลสักพัก
ฝ่าวเลยครับพี่น้องตอนนี้
เอาไปโอ้
ว่าจะไปลงหน้าดินมือนี่ เอาประสูตรซะก่อน
โอ้ยมึงเนี่ยรุดอยู่แล้วเดี๋ยว เอาไปบ่ได้ เอาสูตรเอาสูตร โอ้ยบัง ฟ้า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 ที่นี่จะพูดโลยหรอคือ
เอาไหม โอ
ตัวนี้ตัวน้อย้
ย ปล่อยมันเล่นอยู่หัวหน้า
เห็นหอดหัวเห็นหอดหัว นี่ไงครับตัวนี้ ว่าครับ นี่สอดหน่อย
เฮ้ย
กูเนี่ยมันบูมันนำมากินปลาลูกคอกตัวนี้
สวบอยู่ปากท่อนี่ครับ
ปากทอดปากทอด
ฮึอู้เต็มเลยพี่น้องปากท่อเต็มเลย ปึ๊บปึ๊บ
เอาขึ้นเอาขึ้น
ตืด
มันมันมันไอ้ปุ่นเอาเดี๋ยวเป็นมูอยู่ปุ่นอ่ะ เอากูนั่นเดี๋ยวขึ้นใช่ป่ะนี่
จากเอาขึ้นเด้อ
ใกล้ถึงพ่อหาที่เพราะเราขึ้นอยู่เยอะเนี่ย ไม่นั่นนี่ ปุ่นอ่ะฟองกันนั่น ปุ่นเอ้ยมันมีกูหมองแล้วอ่ะ
อืม เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาครับ
ขึ้นพักขึ้นเนี่ยอีเลยยัง
ขึ้นมาเอาแต่เสาไปแล้วสองโลครับเออ
เอ้ยมันนำเลยเนาะ ให้โอกาสได้
ให้โอกาสมันบ่เออเอ้าไปเสร็จเลย
พอพี่เสียด้วย
ทอพิเศษ <laughs> น้ำกลางๆเนี่ยน่ะน้ำอ่อนน้ำกลาง น้ำแห้งทอดน่ะ
ลูกมันต้องลูกมันต้อง เดี๋ยวเขาสิว่าว่าสู้ มันก็บางทีเราเอามาหอยใส่นี่เนาะ
เออไม่ใช่เลือดเนาะ
มันได้ตัวใหญ่ตัวเดียวกันเดียว ตัวใหญ่อีเดียว
แม่นอยู่ดอกโลกว่าพุ่นแล้ว
เขาเห็นอันหางเชื่อชีวิตอันนั้นเขาได้ตัวนึงมาเศร้าแต่ว่า
อุ้ย
ตัวใหญ่กว่ามือ
สวบบ่ถือครับ สวบบ่ถือสวบบ่ถือ โอ้ยพี่น้องเอ้ย
นั่งพี่น้องแต่ว่าปรินั่งรถ
ตืดรอดดอกนี่ ฮึบ่ถืออีกแล้ว
ป้อมบอก
บ่กินปลาอีกแหละ
ตัวยังพันไปเอา
กินกินคือกันท่านได้ไปเอา
มันกินอยู่แค่นี้เอาแค่นี้ก้อนเท่านั้น
โอ้กินเลิกแท้
เอา ขันสมกันเด้อพี่น้อง
ขนาดว่าหาปลาไปขันสมครับ คือสิแซ่บ เพิ่นเป็นนาดินเป็นอาทิตย์แล้วครับได้ได้จักโตอยู่
บูด ม่วนทางขึ้นมาว่าหั่น เบิ่งสิเอาขึ้นก็ลองเบิ่งกันนะตัวใหญ่ๆเอาทุกคนเฮาน่ะ คนละซาวซะก่อน
อุ้ยหางแดงจริงคือตุ๊บ
ตัวใหญ่นะ ตัวน้อยก็ตายเลยพี่น้องพี่น้องตัวน้อยก็เอาอยู่
เอาคือเก่าครับเอาเบิดทุกรุ่น ทุกยี่ห้อ
โอ้นี่ล่ะ เป็นวนปลาซิวนี่เยอะหลายไปสิ
เฮ้ยบ่ถูกบ่ถูก โอ้โห ตัวนี้มีใส่ด้วยครับพี่น้องมีใส่มีใส่
อืมตัวมีใส่กับเราเย็น
โอ้โห ใส่สวยใส่สวย
ว่าจะฝ้าวกินวะ ว่าจะฝ้าวกินที่ละนั่นตัวใหญ่มันนั่น
นี่แหละดำๆปื้อๆเป็นจุ่มอยู่นี่ว่าหันนี่
อืม เนาะ
คือหลุนเติบแล้วพี่น้อง
อืม ใกล้พอนาทีเลยเรื่องว่ากิน โอ้ย ไปหาเงี้ยแต่เดี๋ยวขึ้นเลยเด้อ
ผ่านไปสักพักพี่น้องครับ ปลาถอยจักหน่อยล่ะ แต่ว่าก็เอาขึ้นอยู่หรอกครับ ห่างๆมันหาเหยื่อบ่ได้เนาะ หาเหยื่อยากกว่าหาปลาสูดอีก <laughs> หัวหน้าเพิ่นก็เอาขึ้นเรื่อยๆอยู่เด้ครับปลาเพิ่นตัวบักใหญ่นึงใส่ล่ะ พูดน่ะ เนี่ยพี่น้อง เอ้ย พระเอกเด้เพิ่นนี่ เจ้าของหนองคือว่าหั่นล่ะ <laughs> หน้าเพิ่นอยู่นี่
โอ้สวัสดีคุณได้ได้อ่าง
อืม ส่วนสิขุดได้เด้อ เอาลุ้นกันต่อพี่น้องครับฝนก็สิตกแล้วล่ะ
ตกมาโลด
อืมนี่ครับพ่อใหญ่เราก็มายืนตั้งแต่พร้อมผมหมดแล้วเราก็ฮอดแตะได้ตัวหนึง <laughs> นี่ครับฟังทางนี้ เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันครับ แบตกล้องสิเบิดแล้วครับผม ฝนก็ตกแล้วครับพี่น้องครับ หัวหน้าเพิ่นพอแล้วครับเบิ่งปลาเพิ่นได้เป็นยังล่ะ เว้ยพุ่นน่ะ
มาสิยกถุง
โอ้ย เพิ่นเอาแต่เช้าเพิ่นครับนี่ รอบสองแม่นบ่นี่
รอบสอง
เฮ้ย หาใหญ่ง่วงครับเป็นสิมาเอาใหม่ นี่ครับเบิ่งของผมครับผม
นี่นะครับทางออกไปนั่น
นี่
ทั้งนกน้อยอยู่ในต้นแฝกนี่ก็มีให้ครับ อืมเนี่ยมันขาดเงี้ยไม่
ปลามัน บ่ค่อยเข้านะครับ ฝนตก น้ำมันก็อ่อนแน่ล่ะ ก็สิได้กลับซะก่อนละครับบาดนี้ ยามแลงสิมาใหม่ เหียก็หายากยากพี่น้อง เบิ่งพ่อใหญ่อันนี้ครับ พ่อใหญ่นี่เราก็มาโดนเติบแล้ว อืม
พอตะมาเด็กปลาตัวหนึ่ง
นี่พี่น้อง ว่าแตได้ปลาตัวหนึ่งมาสั่น
พอตะเด็กตัวหนึ่งครับพอตะลงบ่ทันสามถึงสามวิซ้ำ
สามชั่วโมง <laughs> ไล่กับสามชั่วโมงแล้วพ่อใหญ่นี่ครับเป็นตัวหนึ่ง มันหาเหยื่อยากครับช่วงมันกิน มันมีเหยื่อแล้วมันมันบ่กินพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวถ้าฝนตกมาอีกสุดหนึ่งน้ำไหลมาแต่พุ่นครับ ถ้าน้ำไหลทอแห้งนี่มันปลายังสิขึ้นมาครับ ช่วงนี้มันอยากห่างๆเนี่ย
โอ้ หมากเบ็ดหล่อนตัวนี้
ไปพี่น้องผมก็สิเมื่อซะก่อนละครับ เดี๋ยวจังพอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับถือว่าหมานอยู่ครับผม ไปพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ